นอนคืนนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไร เธอกำลังเจอเรื่องไม่สบายใจใช่ไหม เธออาจจะเครียดเรื่องเงิน เรื่องชีวิต เธออาจจะต้องการใครสักคนหนึ่งที่คอยคุยและ support ปัญหาเธอได้ หรือเข้าอกเข้าใจเธอหรือเป็นที่ปรึกษาเธอได้ ซึ่งบางทีอ่ะฉันเองเนี่ยก็ ไม่นิ่ง เดี๋ยวมา เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปนู่น เดี๋ยวไปนี่ อาจจะไม่ค่อยได้อยู่กับที่สักเท่าไหร่ ทำให้บางครั้งเลยไม่รู้ว่าเธอมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์ใจ ฉันเองก็อยากจะให้คำปรึกษาเธอหรืออยู่คอยให้กำลังใจเธอนะ ขอโทษที่บางครั้งหรือว่าช่วงมันจะมีช่วงหนึ่งที่ฉันเองเนี่ยละเลยเธอไปทำให้เธอรู้สึกว่าฉันดูแลเธอไม่ได้ไม่เต็มที่ แต่ฉันนะพร้อมที่จะ support แล้วก็ดูแลเธอนะ ไม่ว่าเธอจะเจอเรื่องเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม เธอยังมีฉันนะ เรามาเริ่มต้นกันใหม่ เรามาพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่ได้ มีอะไรบอกฉัน ปรึกษาฉันได้ ฉันพร้อมที่จะเป็นคนคนนั้นให้เธอ ขอแค่เธอบอกฉัน ฉันอยากให้เธอรู้ว่าฉันยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความรักเธอ ให้เธอเสมอนะ บางครั้งอาจจะผิดพลาดหรือละเลยไปบ้างไม่ได้ตั้งใจ เพราะว่าบางทีก็อาจจะแบบไปยุ่งวุ่นวายทำเรื่องอื่น แต่เธอคือคนที่สำคัญสำหรับฉันเสมอนะ ฉันอยากให้เธอรู้ไว้ ไม่มีใครที่สำคัญสำหรับฉันเท่าเธอหรอก อยากให้เธอรู้จริงๆนะ ฉันเองขอโทษที่ ทำหน้าที่ ของฉันไม่ดี ทำหน้าที่คนรักไม่ดี ทำหน้าที่คนคุยไม่ดี หรืออาจจะยังให้กำลังใจเธอได้ไม่เต็มที่ ขอแก้ตัวใหม่นะ จะพยายามทำให้ดีขึ้น ไม่ได้ฝืนใจตัวเองนะ ที่พยายามจะทำเนี่ย เพราะอยากทำจริงๆ เพราะรู้สึกกับเธอจริงๆ และอยากดูแลเธอ อยากทำให้เธอมีความสุขจริงๆ นี่คือข้อความที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ ธาตุดินกันย์พฤษภมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็มี โดดเด่นไปที่ธาตุดิน ธาตุลมนะคะ ทั้งสองธาตุ มีวันพฤหัสวันศุกร์นะคะ พฤหัสวันศุกร์วันอาทิตย์นะคะ วันจันทร์วันพุธนะคะ